ผมไม่มีแบรนด์ไหนไม่มีรุ่นไหนไม่มีอันไหนทำ หน้ารถแบบนี้นะท่านผู้ชมตอนแรกก็ดูแปลกๆแต่พอดูไปเรื่อยๆเฮ้ยมันก็ดูแบบโฉบเฉี่ยวมันก็ดูเท่ดีนะคันนี้นะฮะช่วงลงช่วงล่างจัดเต็มมาแล้วแบบ Profender เลยนะครับผมแต่พอใส่แม็กปั๊บใส่โช้คโหลดมากลายเป็นพ่อบ้านใจกล้าเลยครับผมนะ <laughs> คันนี้นะฮะไมล์เพียง 81,000 กิโลเท่านั้นเองปีโมเดล 2018 เครื่อง 1,500 นะครับผมไมล์เพียง 81,000 มันก็จะสามารถที่จะวางของเพิ่มตรงนี้ได้อีกนะครับผมก็คล้ายๆกันพวกปาเจโร่หลักการจะคล้ายๆกันในเรื่องเบาะนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เต็นท์แก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมก็จะพามาดูรถ 7 ที่นั่งแต่ช้าแต่ไม่ใช่ Fortuner ไม่ใช่ปาเจโร่ไม่ใช่เอเวอเรสต์แต่ว่าเป็น 7 ที่นั่งแบบ city car เป็นรถแบบเครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีขับไปไหนเปล่าเปลี่ยวหัวใจเอ้ยไม่ใช่ขับไปไหนเปรียวนะครับผมก็คือจะเลี้ยวจอดตามห้างหรือว่าในเมืองได้หมดเลยนะครับผมอยู่ด้านหลังผมเองนะครับผมมิตซูบิชิอีกแล้วนะครับผมปาเจโร่ไม่ใช่ Mitsubishi Xpander นะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าเด็ดดวงมากๆนะครับผมปีใหม่ไม่น้อยด้วยสีขาวเดิมแล้วแถมแม็กยางโช้ค จัดเต็มไปชมกันครับผม Xpander นะครับผมด้านหน้าของเขาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมไม่มีแบรนด์ไหนไม่มีรุ่นไหนไม่มีอันไหนทำ หน้ารถแบบนี้นะท่านผู้ชมตอนแรกก็ดูแปลกๆแต่พอดูไปเรื่อยๆเฮ้ยมันก็ดูแบบโฉบเฉี่ยวมันก็ดูเท่ดีนะครับผมฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่มีสะเก็ดหงสะเก็ดหินสีผิวค่อนข้างเดิมนะครับผมผิวดีนะครับผมไฟ daytime running light อันนี้ก็คือไฟเขาเรียกว่าแบบเหมือนไฟแบบช่วงวันอะไฟ daytime นะแต่ไฟส่องสว่างเนี่ยคือด้านล่างเบลเลอร์บล่าเลยนะครับผมก็เห็น ถนนได้อย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับผมเป็นรถที่7ที่นั่งซึ่งยกสูงกว่ารถเก๋งมาขึ้นมาแต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องน้อยก็คือเครื่อง 1,500 เบนซินนะครับซึ่งถามว่าอัตราเร่งล่ะมันจะดีหรือเปล่า ด้วยตัว body ที่ไม่หนักมากนะครับผมนั่ง7คนเนี่ยผมเคยลองแล้วหรือว่าเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนั่ง7คนเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับผมแต่ว่าผมบอกเลยว่าเครื่อง 1,500 เหลือหลายสบายสบายนะครับผม ตรงนี้จะมีกระจังหน้าที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมแต่ว่าตัวนี้เราก็สามารถที่จะซื้อไฟตัดหมอกมาใส่เพิ่มได้จะเป็น LED ได้หมดเลยนะครับผมด้านหน้าของเขาก็จะมี ประมาณนี้ก็ค่อนข้างดูดีดูจากหลังคาก็จะดูโล่งโปร่งสบายภายในแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อนะครับผมไปกัน ด้านข้างของเขาก็จะดูมีเหลี่ยมมีคมมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ว่าที่สังเกตเห็นได้เลยนะครับผมคันนี้ไม่ใช่แม็กเดิมเป็นแม็กแต่งนะครับผมสีดำค่อนข้างสวยโปรเจกต์ดีนะครับผมในตัวแม็กนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์แต่ช้าแต่ถ้าท่านมาดูรถแล้วท่านลองส่องไปในซุ้มล้อนะครับผมคันนี้นะฮะช่วงลงช่วงล่างจัดเต็มมาแล้วแบบ Profender เลยนะครับผมก็คือ ทรงเนี่ยรถมีทรงแน่นอนนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเดิมๆ standard แล้วใส่แม็ก15นะมันจะดูแบบพ่อบ้านเฉยๆเป็นแบบพ่อบ้านธรรมดาแต่พอใส่แม็กปั๊บ ใส่โช้คโหลดมากลายเป็นพ่อบ้านใจกล้าเลยครับผมนะ <laughs> ก็คือว่าทรงดีนะครับผมแต่งได้มาอย่างสวยนะผมสวยผมว่าสวยเลยไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่ตัวกระจกมองข้างนะครับผม ประตูผิวพรรณค่อนข้างเดิมไม่มีแบบสันไม่ตรงหรือว่าขอบมีกระเทาะหรือมีลักยิ้มมีหินดงหินดีด ไม่มีเลยนะครับผมท่านผู้ชมดูได้เลยเป็นสีขาวขาวไหนไหนดูสิ ขาวมุกด้วย เป็นสีขาวมุกด้วยนะฮะเดิมทุกจุด เดิมทุกจุดเลยเพราะว่ายิ่งมีสันมีเหลี่ยมมากเนี่ยเราเวลาเราดูรถเนี่ยดูง่ายมากนะท่านผู้ชมกระจกนะฮะท่านผู้ชมจะสังเกตว่ากระจกบานหน้าแล้วก็กระจกบานหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะดูยาว คือตามสไตล์รถ7ที่นั่งนะครับผมเพราะว่าคนนั่งแถวกลางและคนนั่งแถวสุดท้ายเนี่ยเขาออกแบบให้ห้องโดยสารดูโปร่งดูโล่งดูสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านในกันดูแต่ว่าเดี๋ยวเราไปด้านท้ายกันต่อ ได้ครับ ไฟท้าย LED ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมก็ค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วด้านหลังตามสไตล์รถแฮชแบ็กอยู่แล้วนะก็ที่ปัดน้ำฝนก็จะมีอยู่ประมาณตรงนี้มีไฟเบรกอยู่ที่3มีมาให้ด้านหลัง diffuser หลังดูค่อนข้างแน่นดูค่อนข้างเต็มกับบวกที่รถโหลดลงมาด้วยเนี่ยทำให้ fitment รถเนี่ยดีมากนะครับผมในการขับขี่ในการเข้าเกียร์คันนี้เกียร์นุ่มมากนะ เซนเซอร์หลังมีมาให้นะครับผมท้ายเบาๆเปิดง่ายๆมีโช้คหลังช่วยปั๊บเปิดมาน็อตเดิม นะฮะน็อตหลังเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใดๆนี่รอย arc รอย mark เดิมๆกดจิ้มได้เลยมันจะออกนุ่มๆนะครับผมเป็นรอย arc จากโรงงานแต่ถ้าเกิด arc เองแข็งหรือ arc เองนุ่มย้วยไปเลยท่านผู้ชมดูออกแน่นอนท่านผู้ชมง่ายๆเลยนะครับผมด้านหลังตรงนี้อันนี้คือเราเอา7ที่นั่งเลยนะครับผมก็จะมีที่วางโคมวางของได้เท่านี้แหละ ก็สำหรับท่านใดแบบไปเที่ยวกันใกล้ๆเดินทางกัน7คน ก็สามารถที่จะวางของตรงนี้ได้พอสมควรอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดท่านบอกว่าโอเค ไม่พอแล้วก็ไปกันแค่4คนนะครับผมดึงสลัก ลงมาก่อนดึงตรงนี้โอเค ปั๊บ ของเขาก็จะลาบไปแบบนี้เลยนะครับผมห้องโดยสารด้านหลังก็จะกว้างขึ้นวางกระเป๋าใบใหญ่ได้ถึง2ใบวางเทิร์นกันได้4ใบหรือจะวางตั้งตั้งตั้งได้ประมาณ3ใบนะครับผมวันนี้ก็สำหรับท่านใดกำลังมองหารถ7ที่นั่งแต่ไม่ต้องแบบราคาเวอร์วังไปถึง Fortuner Pajero แค่เล็กๆเครื่อง 1,500 body กำลังพอดีโล่งโปร่งสบายคันนี้ตอบโจทย์นะ Xpander ผมมีตอนนี้ผมมี Xpander Innova แล้วก็ Mobilio นะฮะเดี๋ยวเราไล่ทำคลิปให้ดูนะครับผมเป็นรถ7ที่นั่งเลยที่ราคาย่อมเยาอ่ะไปชมด้านในกันดีกว่าว่าตัวใหญ่ๆแบบผมสบายไหม ไปครับ ท่านผู้ชมครับเริ่มแรกเลยตอนนี้เราอยู่ภายในเจ้า Xpander แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบรรยายให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพแล้วก็เห็นภาพไปด้วยกันนะครับผมคือหนึ่งเลยภายในสะอาดมากภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับผมพวงมาลัยเดิมๆนะพวงมาลัยเดิมไม่มีรอยร้าวหรือรอยแตกใดๆนะครับผมในตัวของปุ่มต่างๆในตัวของตัวแอร์ตัวหัวเกียร์นะครับผมหรือว่าในตัวเบรกมือก็ช่างนะครับผมหรือเบาะนะครับผม หรือเพดานเอาไปกันต่อ <laughs> ครับค่อนข้างสะอาดและเรียบร้อยมากรถคือเป็นรถที่ เป็นรถเดิมๆอะฮะเป็นรถมือเดียวรถป้ายแดงเลยนะครับผมแล้วก็เอามา turn รถขายเป็นมือสองนะครับผมที่เราได้หามาแบบนี้นะครับผมก็คอนโซลเดิมหมดเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากเพดาน เลยแล้วกันนะครับผมด้านบนเพดานไม่มีริ้วรอยรอยเปื้อนรอยดำรอยเจิมใดๆนะครับผม ท่านผู้ชมดูได้เลยที่บังดงบังแดดมีมาให้นะครับผมกระจกแต่งหน้ามีมาให้ซ้ายขวานะครับผมแต่ว่าไฟใช้ในห้องเก๋งเอาก็ถือว่าโอเคไม่น่าเกลียดไม่เป็นไรนะครับผม ครับเก็บกันก่อน คอนโซลเป็นวัสดุไม่ใช่บุนุ่มแหละก็คล้ายกับพลาสติกนะครับผมนี่เขาไม่ใช่พลาสติกเนาะเขาเรียกเป็นวัสดุแบบยืดหยุ่นอะแต่คล้ายๆพลาสติกแหละผมลืมชื่อต้องขออภัยด้วยนะครับผมแอร์แบ็กคู่ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะครับผมความปลอดภัยก็ มีมาให้เหมือนกันนะครับผมเรดิโอวิทยุ FM AM AUX USB สามารถเชื่อมต่อได้หมดนะครับผมหรือท่านใดจะเอาไปใส่เป็นจอ Android ก็ได้ถอดออกมาปุ๊บใส่กรอบประกอบเรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีที่วางของท่านจะวางโทรศัพท์แบบนงแบบนี้ได้หมดนะครับผมเก๊เกอะมีมาให้หนังสือรับประกันบุ๊กเบิร์กประกันมีให้ครบหมดนะครับผมท่านใดที่ หารถ7ที่นั่งแบบสภาพสวยๆเลยกุญแจ2ดอกบุ๊กครบหมดคันนี้ตอบโจทย์คันนี้นะฮะไมล์เพียง 81,000 กิโลเท่านั้นเองปีโมเดล 2018 เครื่อง 1,500 นะครับผมไมล์เพียง 81,000 เสียงเครื่องเงียบมาก แอร์เย็น แอร์ก็สามารถที่จะบิดปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นที่วางลงวางเหรียญเสียบUSB ที่จุดบุหรี่คันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะด้วยนะครับผมนี่จากมิตซูเลยนะฮะจากมิตซูเลยเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมพวงมาลัยก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้ที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับโหมดการลื่นการถลายมีกระจกไฟฟ้ามี พับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวามีมาให้นะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นออปชั่นที่แบบมันดูธรรมดานะแต่ว่ามันใช้ได้จริงเกียร์ออโต้นะครับผมหลุมวางแก้วกาแฟโอ้โหในหัวผมนี่มันตอนนี้รวนกันมันหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่วางของนะครับผม น่ารักน่ารักต่อมาสิ่งที่อยากจะบรรยายก็คือเบาะของเขาเนี่ยจะตอนแรกอ่ะจะเหมือนเฮ้ยเบาะหนังหรือเปล่าวะเฮ้ยเบาะผ้าหรือเปล่าวะไม่ใช่นะครับผมเบาะเขานะทั้งชุดเลยนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าหนังกลับนะครับผมกำมะหยี่หนังกลับนี่แหละเนี่ยค่อนข้างสวยสะท้อนแสงนะฮะยิ่งใช้ไปก็ยิ่งเงานะครับผมนั่งนุ่มสบายเลยท่านผู้ชมก็ใครหาอยู่นะครับผมใครหาอยู่ก็ ติดต่อมาได้เลยลูกเด็กเล็กแดงไปกันได้หมดทั้งครอบครัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังกันดูว่ามันนั่งสบายไหมแล้วก็แอร์ไปถึงไหมไปชมกันครับ ด้านหลังนะฮะเบาะเรียบร้อยมากนะฮะไม่มียับไม่มีย่นไม่มีถลอกนะครับผมมาคือแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยท่านผู้ชมก็เราก็หารถแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมจับจองเป็นเจ้าของการขายแล้วสบายใจดีนะครับผมรถเดิมๆด้านหลังเขาก็จะมีแผงแอร์มาให้เลย4ช่องนะครับผมเราก็สามารถที่จะเพิ่มเห็นไหมพอเพิ่มปั๊บโอ้โหพัดลมแอร์เป่ามาเย็นเจี๊ยบนะครับผมมีที่จับมือมีมาให้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่วางของชอบจริงนะฮะ มิซูก็ทำอะไรที่เล็กๆน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กได้ดีมากนะครับผมเอาใจแบบสายครอบครัวจริงๆอันนี้วางขวดนมได้เลยนะ อันนี้ก็สามารถที่จะเป็น belt car seat เนาะเป็น belt car seat รัดมาก็สามารถที่จะ ใส่คา seat ได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาตอนนี้กฎหมายก็ออกมาละมีไฟลงไฟหลังมาให้ เวลาเราจะพับเบาะแถวตอนกลางลงก็พับแบบนี้ วางแขน แบบนี้แต่ว่าสมมติว่าขวดนมอยู่ด้านหลัง คาร์ซีทอยู่ตรงนี้ขวดนมอยู่ตรงนี้เราก็อันนี้แหละเปิดแบบนี้แหละแล้วก็หยิบขวดนมมาปุ๊บแก๊กก๊กแก๊กก๊กแก๊กได้เลยนะครับผมหรือว่าท่านใดแบบว่าโอเค อยากวางของ เราก็ดึงสลับตรงนี้นะครับผม แล้วก็พับ แบบนี้นะมันก็จะสามารถที่จะวางของเพิ่มตรงนี้ได้อีกนะครับผมก็คล้ายๆกันพวกปาเจโร่หรือXpander เนี่ยเวลาการพับเบาะเนี่ยหลักการจะคล้ายๆกันในเรื่องเบาะนะครับผมก็ไม่มีปัญหานั่งสบาย เนี่ย legroom ไม่ติด headroom เหลือหลายใส่คา seat ก็ทำเขาพยายามทำเพดานให้สูงขึ้นนะครับผมดูโล่งขึ้นโปร่งขึ้นสบายมากยิ่งขึ้นนะครับด้านหลังเช่นกันนะครับผมแถวตอนหลังนั่งได้สบายเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปราคารายละเอียดกันหน้ารถกันดีกว่าครับท่านผู้ชมไป อ่ะมาเปิดฝากระโปรงมาชะแวบเบาๆเปิดง่ายๆนะครับผมน็อตเดิมมกมีสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับผมพวกหัวน็อตต่างๆนานานะครับผมไม่มีการแกะขยับใดๆเครื่องเป็นเครื่อง 1,500 4 สูบจากมิตซูบิชิเลยนะครับผมก็ห้องเครื่องเราก็สามารถดูได้เลยว่าเอ้ยมีการแกะขยับหรือว่ามีการชนหนักมาไหมเพราะว่าห้องเครื่องเนี่ยมันโล่งมากเราก็สามารถที่จะดูภายในได้ลึกซึ้งได้เลยนะครับผมซึ่งคันนี้เดิมยันเงานะครับผมมายังไงจากมือหนึ่งก็อย่างนั้นนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราสรุปกันเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi Xpander ปีโมเดล 2018 คันนี้ แม็กแต่งมีมาให้แล้วนะครับผมโหลดแล้ว แล้วก็ภายในอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผมในตัวคลิปสะอาดมากเรียบร้อยมากนะครับผมไม่เพียง 80,000 เท่านั้น เกียร์นุ่มมากเวลาเข้าอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันถ้าไทยหาอยู่นะฮะผมเปิดราคาไม่แพงแบบฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างเลยนะครับผม 599,000 บาท พร้อมจบทุกเงื่อนไข ถ้าลูกค้าต่อมาผมก็พร้อมที่จะจัดให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมหรือจะตีเทิร์นรถซื้อขายรถกัน 0956351552 โทรมาได้เลยทันทีนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ